สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามช่องสาระสำราญก็กลับมาพบกันกับผลกระทบ ของชาวลัคนา ราศีพฤษภในปี 2569 ซึ่งก็เป็นช่วงเวลาที่ เรียกว่า พ้นระยะจากปีเก่านะครับแล้วก็ต้อนรับ ชาวลัคนาราศีพฤษภเข้าสู่ปีใหม่ ก็ในปี 2569 นี้ชาวลัคนาราศีพฤษภท่านก็ยังอยู่ในช่วงเวลาของการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในการดำเนินครรลองชีวิตของท่านที่เริ่มต้นมาตั้งแต่ปี 2565 ซึ่งทางช่องสาระสำราญก็เคยบอกชาวลัคนาราศีพฤษภเอาไว้แล้วว่า ถ้าท่านมีความพร้อมก็ต้องกล้านะครับที่จะต้องทำการเปลี่ยนแปลงครรลองชีวิตของตนเองไปตามแนวทางที่ตัวท่านได้ตัดสินใจเลือกเพื่อเป็นประโยชน์กับ ครรลองชีวิตของตัวท่านเองในอนาคต ในการที่จะได้ปรับเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นเป็นการยกระดับ ของตัวท่านเองขึ้นสร้างความมั่นคงให้กับครรลองชีวิตของท่านมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้น ส่วนชาวลัคนาราศีพฤษภที่ไม่พร้อมนะครับไม่มีความพร้อมหรือไม่ยอมปรับเปลี่ยนพัฒนาตัวเองท่านก็ บอกตามตรงว่ายังมีเวลาเหลือนะครับเพราะว่าเพิ่งจะปี 2569 โอกาสในลักษณะอย่างนี้ก็จะอยู่ยาวไปจนถึงกลางปี 2572 ซึ่งเมื่อผ่านไปจนถึงช่วงกลางปี 2572 แล้ว โอกาสนี้ ก็ยากที่จะย้อนกลับมาอีกนะครับ ชาวลัคนาราศีพฤษภในกลุ่มนี้ท่านก็จะต้องมีความรู้สึกว่าท่านเองถูกทอดทิ้งไป ในรอบปี 2569 ก็เป็นปีที่ชาวลัคนาราศีพฤษภ ต้องบอกตั้งแต่ต้นเลยนะครับว่าเป็นปีที่ท่านต้องยกการ์ดขึ้นสูงเป็นการป้องกันตนเองเอาไว้ก่อน เพราะถึงแม้ว่าท่านจะมีโอกาสประสบกับเรื่องราวที่ดีๆเข้ามามากแต่ในอีกด้านหนึ่งนั้น ท่านก็จะประสบกับอุปสรรคขวากหนามหรือ ศัตรูคู่แข่งขันที่ ประกบคู่ไปกับความสำเร็จของท่านแทบตลอดทั้งปีเรียกว่าท่านประสบความสำเร็จอีกด้านหนึ่ง ก็ต้องมีศัตรูคู่แข่งขัน ประกบไปด้วยเสมอชนิดที่ท่านจะเผลอกับพริบตาไม่ได้เลยทีเดียวเพราะถ้าตัวท่านเผลอเมื่อไหร่ ก็จะต้องเจอในลักษณะที่เรียกว่าศัตรูปองจะคอยจ้องทำบีทาอย่างแน่นอน เรื่องราวในด้านต่างๆที่ชาวลัคนาราศีพฤษภท่านมีโอกาสที่จะประสบพบเจอตลอดทั้งปี 2569 นั้นก็จะเป็นไปตามช่วงระยะเวลาที่แตกต่างกันไปนะครับเดี๋ยวผมก็จะไล่ไปตามช่วงระยะเวลาเริ่มตั้งแต่ช่วง 2 เดือนแรกของปี 2569 ชาวลัคนาราศีพฤษภท่านจะคิด จะทำการสิ่งใดก็ต้องระมัดระวังรอบคอบอย่าประมาท เพราะว่าที่ลายล้อมตัวท่านอยู่นั้นต่างก็มุ่งหวังที่จะให้ตัวท่านเกิดความผิดพลาดหรือเกิดความพลาดพลั้งขึ้นมา ไม่เว้นนะครับแม้แต่เพื่อนร่วมงานผู้ใต้บังคับบัญชาหรือแม้แต่ผู้ใหญ่ผู้บังคับบัญชาของท่าน ก็เรียกว่าใช้วิธีวางเฉย รอให้ท่านต่อสู้ปัญหาแสดงฝีไม้ลายมือเอาเองเช่นกัน แต่ชาวลัคนาราศีพฤษภ ท่านก็เป็นผู้ที่มีความอดทนสูงถ้ามองโลกในแง่ดีนะครับก็ถือเสียว่าเป็นโอกาสที่เปิดให้ตัวท่านได้ ทำงานได้แสดงฝีไม้ลายมือ ท่านก็เพียงแต่ต้องใช้ความอดทนอดกั้นนะครับก้มหน้าก้มตาทำผลงานเป็นการตอบโต้แทนต่อบรรดาผู้ที่ ไม่หวังดีต่อตัวท่านเท่านั้น ซึ่งในเรื่องนี้เมื่อท่านใช้วิธีนี้ บรรดาผู้ไม่หวังดีก็คงไม่สามารถที่จะทำอะไรท่านได้นะครับ ถัดมาในช่วงเดือนมีนาคมจนถึงเดือนพฤษภาคม 2569 ก็เป็นระยะเวลา 3 เดือนที่ชาวลัคนาราศีพฤษภ จะเริ่มได้รับผลกระทบในทางบวกจากผลงานต่างๆที่ตัวท่านได้ อดทนทำมา ผลงานเหล่านี้ก็ทำให้ผู้ใหญ่ผู้บังคับบัญชา ที่เคยวางเฉยก็ต้องหันกลับมาให้การสนับสนุนส่งเสริมท่านอย่างเต็มที่ ส่วนท่านที่เป็นเจ้าของกิจการก็จะได้รับการสนับสนุนส่งเสริมที่ดีจากบรรดาคู่ค้าหรือ กิจการของตัวท่านก็จะมีผู้สนับสนุน ให้เกิดสภาพคล่องโดยเฉพาะในเรื่องของทางด้านสภาพคล่องทางการเงินที่ดีมีความเจริญก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นในช่วง3เดือนนี้แม้แต่ผู้ที่เคยวางเฉยเคยกระทำตนเป็นศัตรูเป็นคู่แข่งขันของท่านก็จะต้องหันกลับมาให้ความร่วมมือคืนดีกับท่าน หรือบางครั้งก็ถึงขนาดต้องหันหน้ามาขอให้ท่าน กลับไปให้ความช่วยเหลือพวกเขาด้วยเหมือนกันถึงแม้ในช่วง3เดือนนี้สถานการณ์ของตัวท่านจะดูดีขึ้น แต่ต้องบอกชาวลัคนาราศีพฤษภว่าท่านจะดิ้งนอนใจไม่ได้เป็นอันขาดท่านก็ต้องดำเนินครรลองชีวิตของท่าน ให้เป็นลักษณะเหมือนกับช่างตีเหล็กนะครับก็คือต้องตีเหล็กในขณะที่เหล็กกำลังร้อน เมื่อท่านเริ่มแสดงผลงานออกมาแล้วก็จะต้องเดินหน้า ทำผลงานต่อไปอย่างน้อย การที่ท่านไม่ยอมหยุดสร้างผลงานต่อไปเรื่อยๆนี้ก็จะเป็นผลดีต่อตัวท่านเอง2เรื่องด้วยกัน เรื่องแรกก็จะทำให้ท่านได้รับการสนับสนุนส่งเสริมจากรอบด้าน มีโอกาสที่จะได้รับผลประโยชน์ตอบแทนทั้งในรูปของตัวเงินเกียรติยศชื่อเสียง แม้แต่สิ่งที่ตัวท่านเองเคยพลาดโอกาสไปแล้วเคยเสียโอกาสไปแล้วนะครับหรือเรื่องราวที่เกิดความเสียหายไปแล้วในช่วงเวลานี้ก็เรียกว่าท่านก็สามารถตีตื้นมีโอกาสที่ดีที่จะได้สิ่งเหล่านี้กลับคืนมาผลดีเรื่องที่2ก็คือการที่ท่านเดินหน้าทำผลงานต่อไปนั้น ก็จะเป็นเหมือนกับการปรามไม่ให้ศัตรูคู่แข่งขันที่คอยจับจ้องหาโอกาสความผิดพลาดของท่านนั้น มีโอกาส ที่จะกระทำการใดๆที่ส่งผลเสียหายกลับมาที่ท่านได้อีกนะครับก็คือหมายถึงว่าการที่ท่านทำงานไปเรื่อยๆก็เป็นเหมือนกับการออกอาวุธขู่ไปเรื่อยๆนะครับทำให้ ศัตรูคู่แข่งขันของท่านนั้นก็ต้องนิ่งเฉยไม่สามารถที่จะกระทำการใดๆต่อตัวท่านนี่ก็เป็นผลดีนะครับว่าทำไมถึงบอกว่าท่าน ทำผลงานได้ดีแล้วก็กระทำต่อไปเรื่อยๆนะครับแสดงผลงานออกมาให้ปรากฏต่อไปเรื่อยๆช่วงเวลาถัดมาก็คือตั้งแต่เดือนมิถุนายนจนถึงกลางเดือนพฤศจิกายน 2569 ก็เป็นช่วงระยะเวลาประมาณ 5 เดือนเศษที่ท่านก็มีโอกาสประสบความสำเร็จมีผลงานที่โดดเด่นจากงานในลักษณะที่มีการติดต่อประสานงานหรือลักษณะของงานที่มีความจำเป็นที่ท่านจะต้อง เดินทาง ชาวลัคนาราศีพฤษภจะได้รับความเชื่อถือเชื่อมั่น รวมทั้งได้รับความร่วมมือในด้านต่างๆด้วยดีเสมอ เป็นช่วงเวลาที่บุคคลอื่นๆนะครับจะให้ความเคารพ ยำเกรงต่อความรู้ความสามารถของตัวท่านเป็นอย่างมาก และความรู้ความสามารถต่างๆที่ตัวท่านได้แสดงออกมาเป็นผลงานนี้ก็จะส่งผลให้ชาวลัคนาราศีพฤษภบางท่านอาจมีโอกาสดีนะครับที่จะได้รับการคัดเลือกอาจจะเดินทางไปศึกษาต่อเดินทางไปดูงานนะครับในต่างถิ่นต่างแดนถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับการเดินทางของชาวลัคนาราศีพฤษภ ชาวลัคนาราศีพฤษภบางกลุ่มบางท่านก็จะมีโอกาสได้ ความร่วมมือนะครับหรือ ได้ร่วมกระทำการใดๆกับพี่น้องญาติสนิทประกอบกิจการงานต่างๆหรือ ร่วมไม้ร่วมมือกันทำธุรกิจที่ได้รับผลกำไรนำมาแบ่งปันผลประโยชน์หรือได้รับ ลาภผลต่างๆที่ท่านกับญาติพี่น้องได้แสวงหาร่วมกันนะครับในช่วงเวลานี้ ช่วงเวลาถัดมาก็คือช่วงกลางเดือนพฤศจิกายนถึงปลายปี 2569 ก็เข้าสู่ช่วงปลายปีเป็นช่วงระยะเวลาประมาณ1เดือนครึ่ง ที่ชาวลัคนาราศีพฤษภ ท่านยังมีโอกาสนะครับที่กอบโกยความสำเร็จแล้วก็ผลงานต่างๆที่จะออกมาใน ลักษณะที่ดีอย่างต่อเนื่องแต่เป็นช่วงเวลาที่ท่านเองต้องเพิ่มความระมัดระวังตนเองให้มากขึ้นเป็นพิเศษนะครับ1เดือนครึ่งสุดท้ายของปีเพราะความรู้สึกลุ่มหลงอยากปรับเปลี่ยนในด้านต่างๆของท่านโดยเฉพาะในเรื่องของหน้าที่การงานมีโอกาสที่จะส่งผลให้ครรลองชีวิตของท่านปรับเปลี่ยนไปในทิศทางใดก็ได้ บางท่านที่อาจจะไม่ไตร่ตรองให้รอบคอบ เมื่อทำการปรับเปลี่ยนแล้วก็อาจจะทำให้ฐานะความเป็นอยู่ของท่านนั้นอาจจะแย่ลงกลายเป็นการปรับเปลี่ยนไปรับเอาความเสียหายหรือความเดือดร้อนเข้าหาตัวเองได้ซึ่งสภาวะการที่กล่าวถึงนี้ยังคงส่งผลต่อท่านไปอีกนานพอสมควร ถึงประมาณช่วงกลางปี 2571 เลยทีเดียว ถึงแม้ว่าดาวประธานฝ่ายสุภเคราะห์อย่างดาวพฤหัสบดีนะครับ จะยังโคจรในลักษณะที่ให้คุณต่อท่านอยู่ก็ตามในช่วงเวลานี้นะครับ แต่ท่าน จะประมาทไม่ได้จะต้องมีสติ คิดแล้วก็ไตร่ตรองกระทำการต่างๆด้วยความรอบคอบระมัดระวัง ไม่ไปลุ่มหลงมัวเมา สิ่งสำคัญก็คือจะกระทำการใดๆให้ท่านยึดมั่นในความ ถูกต้องตามหลักการเอาไว้เสมอก็ดังที่ได้กล่าวมาแล้วนะครับในช่วงต้นว่าในปี 2569 นี้ ชาวลัคนาราศีพฤษภท่านต้องยกกาดสูงตลอดเวลานะครับเรียกว่าทั้งปีนะครับใส่หมวกกันน็อกแล้วก็ยกกาดสูงเพราะถึงแม้จะมีเรื่องราวดีๆเข้ามาในด้านหนึ่งที่เป็นเรื่องที่ดีงามต่อท่านก็ตามแต่อีกด้านหนึ่งก็จะมีเรื่องราวที่ ต้องคอยเตือนท่านด้วยเช่นกันซึ่งปีนี้ผมก็ขอนำเอาเรียกว่าเป็นข้อเตือนใจ7ประการนะครับสำหรับชาว ลัคนาราศีพฤษภให้ท่านได้ลองนำไปพิจารณาไตร่ตรองในการดำเนินครรลองชีวิตของตัวท่านเอง เดี๋ยวเราคุยกันไปทีละข้อนะครับ ข้อที่1ก็คือชาวลัคนาราศีพฤษภ ขอย้ำอีกครั้งนะครับว่ายังอยู่ในช่วงเวลาที่ท่านมีการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ ที่เริ่มมาตั้งแต่ปี 2565 จนไปถึง กลางเดือนกรกฎาคม 2572 ก็ท่านต้องรีบฉกฉวยโอกาสนี้ให้เป็นประโยชน์กับตัวท่านเองให้มากที่สุด เพื่อที่จะได้เป็นการวางรากฐานครรลองชีวิตที่ดีของตัวท่านต่อไป ก็ขอเตือนนะครับให้ท่านลองกลับไป ทบทวนเรื่องผลกระทบจากการโคจรย้ายราศีของดาวมฤตยูที่ได้เคยเผยแพร่ไปแล้วนะครับตั้งแต่ปี 2565 นะครับลองกลับไปทบทวนดูนะครับทางช่องสาระสำราญนี้ ข้อที่ 2 ก็คือตลอดทั้งปี 2569 เป็นปีที่ท่านจะประมาทกับอุปสรรคปัญหาหรือเผลอไผลให้กับ ศัตรูคู่แข่งขันของท่านไม่ได้เลยอย่างที่ผมบอกตั้งแต่แรกว่าห้ามกะพริบตา ท่านจะต้องเตือนใจตนเองเอาไว้ตลอดด้วยคำว่าศัตรูปองจะคอยจ้องทำบีทานะครับนี่ก็เป็นคำเตือน เป็นข้อเตือนใจข้อที่ 2 ของชาวลัคนาราศีพฤษภ ข้อที่ 3 ก็คือช่วงครึ่งปีหลังก็ขอให้ท่านเอาใจใส่เรื่องสุขภาพของตัวท่านเองเอาไว้บ้าง ควรตรวจเช็คสุขภาพร่างกายของท่านอย่างละเอียดและก็ สม่ำเสมออย่าประมาทในเรื่องของสุขภาพร่างกายอาจจะไม่หนักหนาสาหัสแต่ก็อาจจะทำให้ท่านจะต้อง เรียกว่าหงุดหงิดรำคาญใจเพราะเรื่องสุขภาพได้ข้อเตือนใจข้อที่ 4สำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภก็คือช่วง 2 เดือนแรกของปี ชาวลัคนาราศีพฤษภผมต้องย้ำว่าต้องระมัดระวังเป็นพิเศษในเรื่องของความปลอดภัยที่เกี่ยวกับทรัพย์สินภายในที่พักอาศัยของท่านเป็นกรณีพิเศษ โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือโอกาสที่จะเกิดปัญหาในเรื่องของอัคคีภัยท่านจะต้องรอบคอบนะครับในการที่จะต้องตรวจสอบดูแล ระบบไฟฟ้าต่างๆในที่พักอาศัยของท่านอย่างสม่ำเสมอและก็ระมัดระวังโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วง 2 เดือนแรกก็อย่างที่เราทราบกันดีก็เป็นช่วงของ เทศกาลสำคัญสำคัญก็คือเทศกาลปีใหม่แล้วก็เทศกาลตรุษจีนนั่นเองท่านก็ควรจะให้ความระมัดระวังในเรื่องนี้เป็นพิเศษ ข้อที่ 5 ชาวลัคนาราศีพฤษภโดยธรรมชาติแล้วท่านก็เป็นผู้ที่มีความอดทนสูงมีความหนักแน่นมีความสม่ำเสมอ ดังนั้นหากท่านต้องการประสบความสำเร็จก็ ดึงเอาจุดแข็งของตัวเองนะครับในลักษณะเช่นนี้มาใช้ให้เป็นประโยชน์มากที่สุดเพราะว่าในปีนี้อย่างที่บอกนะครับท่านก็ต้องทำผลงานให้ต่อเนื่อง แล้วก็อีกตาหนึ่งก็ต้องคอยชำเลืองมองศัตรูคู่แข่งขันของท่านเอาไว้ด้วยเพราะฉะนั้น ท่านก็ต้องมีความอดทนหนักแน่นแล้วก็ สม่ำเสมอนะครับตลอดทั้งปีก็เรื่องนี้คงไม่ยากสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภเพราะว่าเป็นจุดเด่นของพวกท่านอยู่แล้ว ข้อเตือนใจที่ 6 ก็ต้องบอกกับตัวท่านว่าคำพยากรณ์ ที่ผมได้กล่าวมามันก็เป็นเพียงแนวทางกว้างๆซึ่งพื้นดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพฤษภแต่ละท่านนั้นแตกต่างกันออกไปหากต้องการทราบรายละเอียดของท่านเองก็ควรตรวจสอบ ดวงชะตาเพิ่มเติมกับโหรส่วนตัวของท่าน ซึ่งจะให้รายละเอียดกับท่านในด้านต่างๆได้มากขึ้น อย่างเช่นปีนี้ ท่านมีดาวอะไรเป็นกาลกินีจรในทางทักษะนะครับหรือคาดประจำเกณฑ์ของท่านเป็นคาดอะไรหรือมีดาวพระเคราะห์ใดบ้างที่เดินทางเข้ามาสถิตในราศีใดๆแล้วกลายเป็น พินทุบาท ในลักษณะที่เป็นดาวพระเคราะห์จรเป็นต้นนะครับซึ่งเรื่องนี้ก็ เรื่องโหรส่วนตัวนะครับที่ท่านจะต้องไปดูนี่ก็ไม่ต้อง ติดต่อมาทางผมนะครับอันนี้ก็ขอบอกตรงๆท่านสามารถใช้โหรส่วนตัวของท่านซึ่งอาจจะอยู่ใกล้ตัวของท่านหรือท่านเคยใช้บริการอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ท่านก็จะมีข้อมูลที่เป็นแนวทางกว้างๆจากที่ทางผมได้บอกไปก็ไปขอคำปรึกษาที่ลงในรายละเอียดกับโหรส่วนตัวของท่านอีกทีหนึ่งก็จะเป็นประโยชน์กับตัวของท่านเอง ข้อเตือนใจสุดท้ายสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภก็คือว่าภายในปีนี้ดาวพระเคราะห์สำคัญสำคัญก็คือดาวพฤหัสบดีดาวเสาร์แล้วก็ราหูซึ่งเป็นดาวใหญ่นะครับก็จะมีการโคจรย้ายราศีทั้งสิ้น ชาวลัคนาราศีพฤษภ ก็สามารถที่จะติดตาม รับฟังหรือรับทราบผลกระทบจากการโคจรย้ายราศีของดาวพระเคราะห์ต่างๆได้ที่ทางช่องสาระสำราญนี้ซึ่งก็จะทำการพยากรณ์เพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินครรลองชีวิตร่วมกับคำพยากรณ์รายปีที่ท่านกำลังรับฟังอยู่นี้นะครับก็อย่าลืมนะครับ ลอง ติดตามรับชมรับฟังได้ทางช่องสาระสำราญนี้นะครับเมื่อถึงเวลาใกล้ๆที่ดาวพระเคราะห์เหล่านี้จะมีการโคจรย้ายราศีสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภเรื่องสำคัญของท่านผมก็ย้ำเป็นครั้งที่3ในคลิปนี้นะครับก็คือ ไปจนถึงช่วงเวลากลางปี 2572 ท่านต้องพยายามปรับเปลี่ยนพัฒนาตัวของท่านเองให้สามารถรองรับการวางรากฐานครรลองชีวิตของตนเองให้ได้ หากมองเห็นจุดอ่อนของตนเองท่านก็ต้องทำการพัฒนาให้กลายเป็นจุดแข็งให้ได้ หรือถ้าท่านมองว่า มีด้านใดของท่านที่เป็นจุดแข็งอยู่แล้วก็ต้องพัฒนาศักยภาพในด้านนี้ให้โดดเด่นมากยิ่งขึ้นเมื่อถึงกลางปี 2572 แล้วท่านก็จะสามารถยกระดับครรลองชีวิตของตัวท่านให้สูงขึ้นไปได้อีกระดับหนึ่งเลยทีเดียว ในปี 2569 นี้ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีพฤษภทุกท่านและครอบครัวประสบกับความโชคดี มีความสำเร็จความเจริญก้าวหน้าในทุกๆด้านมีความเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยทั้งเงินทองทรัพย์สิน มีความสุขสมหวังตามที่ชาวลัคนาราศีพฤษภ ปรารถนาทุกประการ สวัสดีครับ